ต้นสำหรับข่าวแรกวันนี้ไปกันที่เหตุระเบิดที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดปราจีนบุรี เหตุระเบิดในครั้งนี้นะคะส่งผลให้เด็กอายุเพียงแค่หนึ่งขวบนั้นเสียชีวิตและยายของเด็กได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ ตำรวจภูธรศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะคะเข้าตรวจสอบเหตุระเบิดประดิษฐ์เองระเบิดในบ้านพักหลังหนึ่งในตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีมีหญิงได้รับบาดเจ็บแขนขวาท่อนล่างเหนือข้อมือขาดหนึ่งข้างและเด็กอายุหนึ่งขวบถูกสะเก็ดระเบิดเข้าบริเวณศีรษะใบหูขาดและลำตัวอาการสาหัสนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนเสียชีวิตส่วนที่เกิดเหตุพบสะเก็ดระเบิดเป็นเศษเหล็กเส้นตะปูและผ้าเทปสีดำกระจายเกลื่อนห้องค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นนะคะจากสามีของผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าว่าหลานสาวได้พบระเบิดวางอยู่พื้นห้องมีผ้าเทปสีดำพันรอบแล้วก็หยิบเล่นจะแกะออกดูภรรยาของตนจึงรีบแย่งออกจากมือหลานสาวหล่นตกลงพื้นทำให้วัตถุระเบิดทำงานเสียงดังสนั่นจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต จากการตรวจสอบวัตถุระเบิดนะคะเป็นระเบิดแสวงเครื่องชนิดผลิตเองของวัยรุ่นใช้ดินระเบิดภายในแล้วก็ด้านนอกเป็นเศษ เหล็กเส้นตะปูพันรอบด้วยผ้าเทปสีดำนะคะไม่เป็นระเบิดชนิดสังหารบุคคลในราชการทหารค่ะ